สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักไซส์ใหญ่นะเป็นสายอึดถึกทนนะครับผมมาให้นำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามชื่อต้นคลิปเลยนะครับผมก็จะเป็นรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะฮะเป็นรุ่น WA สี่ร้อยห้าสิบ รุ่นหนึ่งนั่นเองนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยก็จะกับท่านใดนะฮะที่กำลังตามหานะครับรถตักไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็เน้นความใช้งานง่ายดูแลง่ายอึดถึกทนทนมือทนเท้าเนี่ยเจ้าตัว WA สี่ร้อยห้าสิบ รุ่นหนึ่งคันนี้เนี่ยนะฮะตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับอ่านี่นะฮะก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสดๆร้อนๆเลยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าสภาพรอบคันของเขาเนี่ยถือว่ามาแห้งสวยดีมากๆนะอันนี้ก็เพิ่งล้างเสร็จแล้วก็เอาออกมาจอดโชว์แบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของขนาดบุ้งกีของเขานะฮะก็ตามสายรถตัก สี่ห้าศูนย์ เลยนะครับก็จะเป็นรถเอ่อรถตักที่มีขนาดบุ้งกีสี่คิวครึ่งนั่นเองนะครับนี่นะฮะอ่าบุ้งกีก็มาสวยนะเป็นเนื้อเต็มแบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกีเลยนะครับนี่นะฮะ อ่าแขนเขินนี่ไม่ต้องห่วงนะครับรอยร้าวรอยดามไม่มีแน่นอนนะครับนี่นะฮะ แห้งเน้นมากนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของขนาดยางก็แน่นอนตัวนี้ก็จะใช้ยางเป็นยางเบอร์ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับสีเหลืองสวยงามแบบนี้นะฮะแล้วก็ถัดมาในส่วนของเอ่อเกียร์นะฮะตัวนี้เนี่ยเกียร์ของเขานะครับเขาก็จะใช้งานเป็นเกียร์ torque ธรรมดานั่นเองนะครับอย่างที่ได้แจ้งไปตามต้นคลิปเลยก็คือเขาจะเน้นการใช้งานง่าย แล้วก็ดูแลง่ายเป็นหลักเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพเกียร์ของเขากันหน่อยนะฮะอาจจะแฉะๆเปียกๆนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งล้างมาเสร็จเลยนะครับเนี่ยนะครับเพิ่งล้างมาหมาดๆเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะก็จะเป็นเกียร์ torque ลูกเดียวแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะ อ่าเกียร์เนี่ยบอกได้เลยว่าลูกใหญ่มากๆนะลูกค้าครับก็ตามสายรถใหญ่นะเกียร์เนี่ยก็ต้องใหญ่เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับโตมากนะครับประมาณครึ่งคันรถได้เลยนะครับในส่วนของเกียร์ของเขานะฮะแน่นอนนะครับพวกแรงนะฮะกำลังกำลังของเขาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับทำงานได้แรงแน่นอนนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะด้านข้างก็จะตีตา สี่ห้าศูนย์ แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขากันหน่อยแล้วก็แน่นอนตัวนี้เป็นรถไซส์ใหญ่ขึ้นมานะฮะในส่วนของขนาดเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนั่นเองนะครับนี่นะฮะ อ่าเป็นเกียร์หกสูบนะอันนี้จะเป็นสภาพในฝั่งหัวฉีดของเขานะครับ นะฮะ นี่ ใหญ่มากนะตัวนี้นะครับ <laughs> เครื่องเบอร์เริ่มเลยนะครับนี่นะฮะอ่านี่ก็จะเป็นสภาพในฝั่งหัวฉีดของเขานะลูกค้าครับอันนี้รถยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทให้ดูตอนที่เราขึ้นไปขับลองด้านบนนะครับนี่นะฮะ แห้งดีมากๆนะครับ นี่โอเคเดี๋ยวมาเปิดดูในส่วนของฝั่งเทอร์โบกันบ้างนะครับผม นี่นะครับแห้งดีหมดเลยนะตัวนี้นะครับก็ไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะ แห้งมากนะนี่อีกฝั่งหนึ่งก็แน่นอนก็จะตีตา WA สี่ห้าศูนย์ แบบนี้นะครับบ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนนะครับนี่นะฮะอ่าแห้งดีทั้งคันเลยนะครับมาโอเคเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนนะครับลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของกำลังปั๊มนะฮะแล้วก็กำลังเกียร์ของเจ้าคันนี้ดูนะฮะว่าเขาจะใช้งานได้ครบแล้วก็แรงดีปกติอยู่หรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับไป นี่นะครับผมตัดขึ้นมาด้านบนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาภายในนะครับของเจ้าตัว WA สี่ร้อยห้าสิบขีดหนึ่งคันนี้นะครับนี่ก็จะทำการสตาร์ทรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมาเดี๋ยวมาลองนั่งดูนะครับ ชึบ นี่ นะฮะนี่นะครับพอตั้งแล้ว feeling ของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของ control แน่นอนตัวนี้เป็นรถไซส์ใหญ่ขึ้นมานะ control ของเขาเนี่ยก็จะใช้งานเป็น control คู่แบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบการทำงานของเขาเนี่ยก็ยังถือว่าทำงานได้นิ่มดีมากๆนะเนี่ยนะฮะแค่ใช้นิ้วเขี่ยเบาก็ไปแล้วนะครับแต่ว่าบางคันเนี่ยโหต้องออกแรงเยอะนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนิ่มๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะยังนิ่มอยู่นะครับอ่าเนี่ยนะฮะ นี่แล้วก็แรงปั๊มก็ถือว่าแรงดีมากๆนะอันนี้กดตัวลอยได้สบายๆโดยที่ยังไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะครับเนี่ยนะฮะ อ่านิ่มมากนิ่มมากนะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับถัดมาก็แน่นอนนะตัวนี้เนี่ยเขาใช้งานเป็นเกียร์ torque เนาะเขาก็จะมีมาให้เราทั้งหมดนะครับสี่เกียร์แบบนี้เลยนะครับเดินหน้าสี่แล้วก็ถอยหลังสี่เกียร์ตามนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาลองขับ test เกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับ นะฮะ พื้นที่อาจจะคับแคบนิดนึงนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะฮะ อันนี้เดินหน้าถอยหลังเกียร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมขอเซตตัวแป๊บหนึ่งนะครับ นะฮะ พอดีรถจอดหน้าร้านหลายคันนะลูกค้าครับนี่ฮะ นี่เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะครับ แล้วก็เกียร์สี่นะฮะ เออนะนี่นะครับก็นิ่มๆเลยแล้วก็เบรกเนี่ยก็ถือว่ายังทำงานได้แรงดีมากๆนะเดี๋ยวลองเดินหน้าอีกทีหนึ่งนะครับนะสองนะครับ สามนะครับแล้วก็เกียร์สี่นะฮะเออ อ่าระบบเกียร์ของเขาเนี่ยใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะลูกค้าครับเดี๋ยวลองลากเกียร์สี่เพียวๆกันนิดนึงนะครับนี่นะฮะ ไปนิ่มๆเลยนะครับนี่นะฮะ อ่าเกียร์เนี่ยถือว่ายังทำงานได้แรงดีมากๆนะอย่างที่บอกนะฮะเกียร์เขาลูกค่อนข้างใหญ่เลยนะครับพวกแรงกำลังกำลังของเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะพวกนี้แรงดีมากๆอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะแล้วก็จังหวะการยกแขนนะฮะขึ้นลงเนี่ยก็ถือว่าทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะตัวนี้นะครับ เนี่ยนะนิ่มมากนะตัวนี้นะครับเป็นรุ่นหนึ่งก็จริงแต่ว่าการทำงานของเขาเนี่ยถือว่านิ่มแล้วก็ smooth ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยพวงมาลัยนะครับหมุนมือเดียวสบายๆเลยนะครับไม่รู้สึกว่าเขาเป็นรถใหญ่เลยนะตัวนี้นะครับนิ่มมากนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว WA สี่ สี่ร้อยห้าสิบ รุ่น หนึ่ง คันนี้นะครับลูกค้าครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สี่ร้อยห้าสิบ รุ่น หนึ่ง คันนี้นะฮะสายอึดทนตัวนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ด้านบนขวามือได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับผมอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยละเอียดละเอียดรอบคันเลยนะครับพร้อมกับวิดีโอนะฮะตอนขับทดลองใช้งานของเขาเนี่ยแบบละเอียดละเอียดเลยส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับผมเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยทั้งคันเลยนะครับและก็ที่สำคัญในส่วนของเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยใช้งานได้ครบแรงดีพร้อมลุยงานได้เลยนะครับเพื่อถ้าเกิดท่านใดนะที่กำลังตามหานะครับรถตักไซส์ใหญ่แล้วก็เน้นความอึดถึกทนดูแลง่ายใช้งานง่ายเนี่ยเจ้าตัว สี่ห้าศูนย์ขีดหนึ่งคันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะฮะค่าตัวของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็อยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA สี่ร้อยห้าสิบ รุ่น หนึ่ง คันนี้นะฮะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ